สวัสดีครับมาพ้อกับบ่าวส่า ฤทธิ์อีกแล้วครับกับ คลิป มันนะครับคลิปนี้ ก็เป็นมันไร่นาครับมันปลูกใส่ไร่นา ลองเบิ่งนะครับ ก็โอเคครับเพิ่นว่า หลังจากเฮาเบิ่ง แล้วการเกิดการหยังเนาะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เกิดเกิดดีอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นึกว่าที่แรกลงคลิปให้เบิ่งนึกว่ามันสิบ่ได้เกิดดีปานนี้เพราะว่า เฮายกร่องไว้เนาะครับเฮ็ดให้หน้าดินมันแห้ง ก็ถือว่า การเกิดการงอกของมันก็ ถือว่าโอเคนะครับ ระดับหนึ่ง อาจจะเป็นข้อดีในการบ่ม ท่อนพันธุ์เนาะ ที่เคยเบิ่งลงไว้ในคลิปนะครับ คันบ่อันนั้นก็ย้อนเข้าไปเบิ่งนะครับประมาณสองเดือน กว่าแล้วคลิป การปลูก ก็ได้ได้เว้าข้อดีข้อเสียอยู่ครับในการเตรียมท่อนพันธุ์เนาะการบ่มท่อนพันธุ์การ เฮ็ดให้ท่อนพันธุ์ แตกหน่อก่อนนะครับให้เฮายังเอาลงแปลง คลิปนี้ก็มาติดตามครับ ติดตามต่อเพราะว่าบ่ได้ลงโดนแล้ว ก็พอดีเขามา ปรับพื้นที่สวนนะครับก็เลยลงมาถ่ายให้เบิ่ง เสียดายนะครับเนื้อที่มันหลายอยู่แต่ว่าเฮาปลูกบ่ได้ปลูกบ่ทัน ก็ยังเสียดายอยู่คันได้ลงเบิดก็น่าสิพอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาค่าน้ำมันนะครับท่อนพันธุ์เนี่ยต้นพันธุ์ที่เราเตรียมไว้ก็ยังอยู่ครับเห็นบ่ แตกยอดไปแล้วครับไกลๆเห็นบ่ ก็ น่าสิคนเอาไปใช้อยู่ครับช่วงเดี๋ยวฝนมาอีกเทื่อก็สิเอาไปปลูกเนาะ เฮ็ดมันหาเดือนหกเดือน นะครับ เดี๋ยวมาต่อคลิปครับมาต่อเบิ่งในคลิปนี้ก็สิมาเบิ่งหัวครับพามาเบิ่งหัว บ่ทันลงปุ๋ยเนาะครับ กะว่าสิบ่ลงเนาะครับ เพราะว่ามันก็สิระยะมันสิสั้นแน่เนาะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันก็ คันผลปีนี้มันมาดีมันก็อาจสิเอาออกบ่ได้เอาออกบ่ทันเสียหายหลายอยู่ครับ แต่ว่าคันฝนมาช้าแหน่ก็สิน่าสิโอเคเนาะ มันเป็นเชิงทดลองนะครับปีหน้าเรายังว่ากันใหม่ในการเฮ็ดปีนี้ก็ ถือว่าการเกิดการงอกของมัน ก็โอเคนะครับโดยการเราต้องบ่มลำพันธุ์ก่อนถอนพันธุ์ก่อนนะครับให้มัน แตกยอดพอพอดีเห็นบ่ไงจะให้มันให้ปิจินะครับตามในคลิปที่ผมเฮ็ด ตอนปลูกนะครับพยายามเข้าไปเบิ่งนะครับคันสนใจอัตราการรอดมันสิหลายครับสิดีกว่า เฮาบ่บ่ม นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิพาเบิ่งหัวมันครับอันนี้ แล้วก็สิเลือกต้นเป็นตาเบิ่งแหน่เนาะอาจจะให้หัวมันสิดีแหน่หน่อย เดี๋ยวสิฆ่ากันครับต้นขี้ลายกับต้นงามเนาะครับมาต้นแรกก่อน เป็นพันธุ์ระยองเก้านะครับ ที่ผมนิยมลงแปลงส่วนใหญ่เพราะว่าพันธุ์อื่นผมบ่เข้าตามันใดก็สิเน้นแต่พันธุ์ระยองเก้านี่ครับเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งหัวครับบัดนี้ก็ดินยังซุ่มครับดินให้นานเป็นดินซุ่มอยู่ ก็ถือว่ามันก็สิไข่แน่นะครับเดี๋ยวเบิ่งหัวมันสิให้หัวที่ดีบ่ ก็บ่เคยมาเบิ่งจักเทื่อนะครับก็มาเบิ่งพร้อมกันนี่แหละบ่บอกไว้ได้ไปอย่าเป็นติ่งนะครับ สิให้หัวบ่ คันบ่ผ่านก็คือบ่ผ่านนะครับ เบิ่งหัวมันคือเลิกแต่ละ ข้อเสียนี่แหละครับเรื่องเสียมันเลิกหลายผมผมก็ว่ามันก็เคยเว้าสู่ฟังแหละมันเลิกหลายมันสิบ่ได้หัว นะครับ นี่ครับ บ่ทันใหญ่ครับ สองเดือนเนาะ คันระดับนี้ก็บ่ผ่านแล้วครับ เบิ่งหัวมัน เดี๋ยวสิเบิ่งหลายๆเหงานะครับ ครับหัวเนี่ยหัวก็ บ่ทันใหญ่ครับเห็นบ่ บ่ทันโอเคเพราะว่าหนึ่งมันปลูกเลิกนำเดี๋ยวไปเหงาใหม่ครับอ๋อนี่บ่ผ่านมาได้ มันบ่ทันกินปุ๋ยบ่นะครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ มาเบิ่งอีกเหงาครับ ก็ใครก็ทิ่มให้ขี้ดินว่างนะครับ ที่หน้าก็ดีแต่ว่าหน้าตัวนี้ก็หน้ารูปอยู่ แต่ก็เสี่ยงนั่นแหละครับเพราะเป็นการทดลอง เพราะว่าปีหน้ามันก็คันมันออกมาโอเคเนี่ยเราก็เฮ็ดเป็นกิจจลักษณะนะครับก็สิให้มันเต็มพื้นที่ เบิ่งครับ ครับ หัวดีบ่ อยากเป็นติ่งอยู่ครับเบิ่งแล้ว ครับหัวมันก็ได้ ถือว่าบ่ทันผ่านนะครับบ่ผ่านปานใด ท่าน ศึกษามันดีๆ ผมก็ว่าบ่ทันโอเคนะครับ มันบ่ทันถูก ฝนพอเท่าใด ไปเบิ่งเรื่อยๆครับ นี่ครับ ลักษณะหัวมันเห็นบ่ ก็รุ่นผู้มือ น้อยๆเนาะนะครับ อันนี้มาเบิ่งอีกเพราะว่าผมก็เบิ่งแล้วตัวนี้คันว่าสองเดือน สองเดือนบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ ก็รุ่นปูมือ นะครับปูมือหน่อยๆไปหาโปรตีน เบิ่งอีกครับ ครับมันก็ดีครับปลูกไอ้หน้าตั้งแต่คันเฮาบ่จูด จูดต่อเฟืองเนาะมันก็หญ้าก็สิบ่แห้งปานใดคันเฮาบ่จูดแต่ว่าคันจูดมัน หญ้ามันสิแห้งอะครับ คันเฮาจูดต่อเฟืองเนาะแต่เฮาบ่จูดเนาะเฮาไถกลบไปเลย หญ้ามันก็จะบ่ค่อยแห้งปานใดครับข้อดีคือกันอยู่ แล้วปุ๋ยในดินมันก็สิหลายอินทรีย์วัตถุในดินมันก็สิหลาย นะครับ อันนี้ก็ไข่แน่ครับใหญ่ขึ้นมาแหน่งหน่อย นะครับ นะครับ สองเดือน นะครับ ติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆครับก็จะมีแนวมาลงให้เบิ่งเรื่อยๆในการเฮ็ดเกษตร เพราะว่ามักทางนี้อยู่แล้วนะครับ ฝากครับฝากกดติดตามให้เนี่ยนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ